ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนรายการโดย Outdoor Innovation ผู้จำหน่ายอุปกรณ์เดินทางคุณภาพของคนไทย Big World Holiday บริษัทนำเที่ยวชั้นนำของเมืองไทย กล้องถ่ายภาพ GoPro บริษัทนำเที่ยวประเทศญี่ปุ่น JTB Bangkok Host ผู้เชี่ยวชาญดูแลระบบเว็บโฮสติ้งและจดทะเบียนโดเมนเนมเมืองไทย .com เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย คลิกเลยเมืองไทย .com
ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่พ้นทะเลที่กว้างไกลยังมีอะไรมากมายให้ติดตามคุณค่าลำเนาไพรเหมือนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ยังมีอะไรมากมายให้คุณเผชิญ
-11 องศาฮะตอนนี้เราถึงฮอกไกโดแล้ว ก็เป็นสนามบินที่ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ชื่อ เมียมาเปสึ Airport นะครับ วันนี้เรามาลงที่ชานเมืองเลยเพื่อที่จะเดินทางเที่ยวจากไกลเข้าไปยังตัวเมืองซัปโปโรครับ ตอนนี้รถของเราของ Big World ก็รออยู่ฮะบัส4ตามพวกเราขึ้นไปผจญภัยกันต่อฮะ
จะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ บนโลกใบนี้ มันจะมีในความงดงามลอยขึ้นมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำ
คุณผู้ชมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ by เมืองไทย .com รายการสารคดีท่องเที่ยวครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิกัดในการเดินทางใหม่ๆไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือต่างแดนก็ตามนะครับผมอิฐสร้อยทองเป็นผู้ดำเนินรายการครับแล้ววันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมฮะมาเที่ยวมาผจญภัยที่ประเทศญี่ปุ่นณเกาะฮอกไกโดครับแล้วจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือมามันเบสึครับซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเกาะฮอกไกโดเลยครับแล้วทางด้านขวามือของผมนี่ก็คือมหาสมุทรแล้วครับเป็นจุดที่ วันสุดท้ายเราจะมาล่องเรือเจาะน้ำแข็งนะครับหรือเรือตัดน้ำแข็ง ซึ่งโดยปกติแล้ว ในฤดูหนาวเนี่ย เรียกอะไรธารน้ำแข็งนะครับมันจะไหลลงมาจากไซบีเรียครับมารวมกันที่นี่เยอะมากๆแต่ถ้าเป็นฤดูร้อนฤดูอุ่นๆธรรมดาเรือพวกนี้เขาก็ยังวิ่งกันปกติครับก็คือเรือชมวิวนั่นเองแต่พอในฤดูหนาวเขาก็วิ่งชมวิวแต่เป็นวิวแบบเป็นลานน้ำแข็งเต็มไปหมดแต่เรือเนี่ยก็จะมีระบบตัด แล้วเราก็ขึ้นไปดูครับกับอุณหภูมิณเวลานี้กลางแดดก็จริง-11 องศาครับเป็นอะไรที่แบบว่าจะต้องทำร่างกายให้อบอุ่นและแข็งแรงนะฮะคุณผู้ชมถึงจะได้เดินทางออกมาผจญภัยแบบผมที่นี่ครับ
ทะเลโอคอสเป็นชื่อภาษารัสเซีย โดยตั้งชื่อตามชาวรัสเซียคนแรกที่มาตั้งถิ่นฐานทางทิศตะวันออกไกล ทะเลโอคอสนี้เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ท้องเราร้องนะครับเพราะว่า เป็นเวลาเที่ยงวันที่นี่เวลาเร็วกว่าเมืองไทย2ชั่วโมงครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะดังนั้นก่อนที่เราจะไปผจญภัยไปเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องมาหาอะไรอุ่นๆฮะว่าที่นี่วันนี้ อากาศ-11 องศาครับ ก็ ต้องกินเมนูแบบนี้ฮะจะทำให้ อุณหภูมิ ในตัวเราเนี่ยมีความอุ่นขึ้น จะได้แข็งแรงแล้วไปเที่ยวต่อ เดี๋ยวตามผมไปเที่ยวต่อนะฮะดูซิว่าวันนี้เราจะผจญภัยที่ไหนอีก สนุกแน่นอนไม่ต้องห่วงจะพาไปครับ ว้าว โอ้ มาถึงก็มีเรื่องสนุกสนุกให้ได้เล่นแต่ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเราใกล้เวลานัดหมายฮะการบินวนสักรอบหนึ่งใช้เวลาประมาณ10 นาทีแต่ว่าพอดีรถเราจะออกอยู่แล้วนะครับที่จะต้องเดินทางต่อเพื่อไปดูนกกระเรียนมงกุฎแดงซึ่งหายากมากครับที่นี่ถือว่าได้ว่าเป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นแหล่งที่ ถือได้ว่าเพาะพันธุ์เลยด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เห็นคอปเตอร์และเรื่องความสูงกับการบินนี่ผมชอบจริงๆเลย ขึ้นกี่คนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราดูฮะเครื่องกำลังจะขึ้นแล้วพอไปบินดูทะเลไปบินดูน้ำแข็งที่มันลอยอยู่ในกลางทะเลครับเพราะตอนนี้เป็นฤดูหนาวที่มีพวกน้ำแข็งนะครับมันลอย ล่องลงมาจากไซบีเรียครับมาสู่ที่ฮอกไกโดมาสู่ที่ เมมาบิสึนะครับที่นี่ก็อยู่ทางด้านทางทิศตะวันออกของเกาะฮอกไกโดครับ ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่เมืองอาบาชิรินะครับก็เป็นเมืองที่ติดกับทะเลโอคอตของญี่ปุ่นเขาแล้วก็เราจะมาดูเทศกาลแกะสลักหิมะแล้วก็น้ำแข็งซึ่งเอาน้ำแข็งมาจากทะเลเลยนะฮะที่มันลอยมาเนี่ยเอาขึ้นมาแกะสลักเป็นงานเทศกาลแล้วนี่ก็จะมีพวกร้านเขาเรียกว่ายาไต้ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันแปลกมากๆเนื่องจากว่าร้านพวกนี้จะเกิดขึ้นตอนที่มีงานวัดหรืองานเทศกาลนะครับแต่บ้านเราการเปิดร้านข้างทางเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะฮะยังไงก็ตามฮะนี่ก็เป็นเสน่ห์หนึ่งของญี่ปุ่นมาดูว่าโอ้ยแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยของแต่เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมฮะไปดูพวก หิมะแกะสลักแล้วก็ น้ำแข็งแกะสลักก็จะคล้ายๆกับที่ซัปโปโรครับจริงๆเหมือนกันทั้งเกาะเลยทำนะครับก็เขากระจายกิจกรรมกระจาย พวกเทศกาลต่างๆไปให้ทั่วแล้วก็ที่เมืองนี้ฮะอาบาชิรินี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่การเดินทางมาไม่ง่ายนะครับเพราะว่า ถ้ามาจากซัปโปโรจะต้องนั่งรถมาประมาณ5ชั่วโมง ถามว่าทัวร์ทั่วไปจัดไหม น้อยนะครับที่จะจัดแต่เผอิญโชคดีครับที่เรามี charter flight บินตรงจากกรุงเทพมาลงที่นี่เลยฮะมาเมเบสึแล้วก็เลยทำให้เราได้มาเที่ยวที่นี่ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการสำรวจเส้นทางการเดินทางการท่องเที่ยวที่นี่ด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเป็นยังไง สนับสนุนโดย Outdoor Innovation ผู้จำหน่ายอุปกรณ์เดินทางคุณภาพของคนไทย